วันนี้ก็ได้เริ่มงานแล้วนะการ ทำความสะอาดตัดหญ้าตัดต้นไม้เก็บกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์เตรียมงานวันเข้าพรรษาซึ่งจะเข้าพรรษา อีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้เนาะ ก็ให้พี่หนานสยานไปหา คนที่เขารับ ตัดหญ้า เขาไม่มีใครมา มีใครมาก็เลยบอกพี่หนานสยานว่าถ้าไม่ได้ใคร หนานสยานก็ต้อง ทำเลยต้องทำเขาทำนะเพราะว่าจะเข้าพรรษาแล้วไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครมามารับตัดให้ ก็รับไปพี่หนานสยานก็รับไปตอนนี้เข้ามาตัดแล้วเนาะ เขามาเริ่มตัดแล้ว ก็ซื้อน้ำมัน ค่าน้ำมันค่า เครื่องไม่รู้ว่าเครื่องจะ การตัดหญ้านี่บางครั้งก็ต้อง เครื่องยนต์มีการสึกหรอบางครั้งถ้ามันเสียก็ต้องไปซ่อม แต่ตอนนี้ <laughs> ทุกครั้งตัดก็วันหนึ่งไม่ครบไม่ไม่ไม่เสร็จนะมันจะติดเครื่องมันจะขัดข้องซะก่อน เพราะเครื่องใช้งานตลอดใช้งาน ก็เครื่องเล็กนิดเดียวนะแต่ว่ามันใช้งานเยอะมันก็จะทำให้ ต้องซ่อมก็จ่ายค่าน้ำมันค่า บำรุงรักษาเครื่องค่าแรงคนค่าแรงคน นะ ก็ตัดไป <coughs> ก็คงให้พี่หนานสยานนี่แหละเพราะว่ามีใครรับละ มีใครมารับเพราะเขาต่างคนต่าง มีข้ออ้างหลายอย่าง อ้างกลัวนั่นกลัวนี่ กลัวคนจะว่ามารับจ้าง เอาเงินวัดเอาเงินพระ กลัวว่าจะมาทำลายของในวัดทำลายต้นไม้ต้นหญ้า ทำลายบ้านที่อยู่ของสัตว์แมลงต่างๆในวัด ถ้าเป็นนำทำสวนทำไร่ก็ไม่เป็นไรของในบ้านไม่เป็นไรแต่เขาไม่อยากมาทำไม่อยากมาทำ ทำลายของในวัด <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับคือเขากลัว คนที่เขาไม่ ไม่เคยเข้าวัด ลักษณะนั้นเขาก็จะกลัวลักษณะนี้ แต่วัดที่นี่วัดตรงนี้ เขากลัวกันมาก จนถึงกระทั่งปล่อยร้างมา เกือบร้อยปีนะ ก็เขาก็เลยเกิดความกลัวตรงนี้ เขาก็บอกต่อๆกันไปลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกต่อกันมาจนกระทั่งไม่กล้าเข้ามาในวัดเลย เข้ามาก็กลัวหินดินทรายจะติดเท้าไปอีกก็กลัวติดล้อรถไปอีกก็เลยไม่กล้าเข้ามากัน นั่นเป็นความเชื่อของโบราณโบราณที่เขา เล่าต่อๆกันมานะครับ ก็เลยไม่มีใครเข้ามาในวัดร้าง เขาจะเข้าไปในวัดที่ วัดที่อยู่ในในชุมชนวัดที่ไม่ใช่วัดร้างนะเพราะไปนั้นจะมีมีพระอยู่เยอะเขาไม่ค่อยกลัว อันนี้มีพระอยู่รูปเดียว แล้วเข้ามาแล้วมันเงียบเหงาสงบ กระทั่งกระทั่งวังเวงบางครั้งบางคนกลับไปนอนผวาเลยนะเข้ามาในนี้ถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีขึ้นมา ต้องมากราบขอเข้ามาอะไรหลายอย่างครับ อันนี้เป็นความเชื่อ เป็นเพราะบุคคลที่เขาเล่าได้รับ เล่าสู่กันมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินดำเนินการแล้ว แต่ ก็ต้องใช้เวลาเนาะจากข้างบนกิ่งไม้อีกหลายๆอย่างนะใช้เวลาไม่ได้ว่าวันเดียวเสร็จแล้ว ถึงแม้ว่าทำครบรอบไปแล้วสองวันสองวันแต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก สองสัปดาห์หรือหรือว่าหนึ่งเดือนมันก็ขึ้นมาอีกนะ ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติเป็นอย่างเช่นนี้นะ ทุกอย่างไม่มีวัน เอ่อ ที่สิ้นสุด <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆงานก็ต้องทำไปทุกวันทุกเดือนทุกเวลาที่ ว่าพืชเราก็พืชธรรมชาตินะก็ก็ขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ ก็ขอแนะนำให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมรับทราบวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่ร่วมสมทบปัจจัยมา เป็นค่าเรี่ยวค่าแรงค่าน้ำมันค่า อุปกรณ์ ค่าดำเนินการ ในการ บูรณะ ดูแลความสะอาดปรับภูมิทัศน์ พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้นะ ยังมีอีก อีกเยอะที่หลายอย่างต้องทำคือสิ่งปลูกสร้างเราไม่สร้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ด้านล่างและพื้นที่ที่ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้สะอาดเท่านั้นก็ ก็ดูสวยงามแล้วนะน่าเข้ามาน่าดูน่าอยู่น่าชมครับ ผมก็พยายามทำแล้วแต่ว่ามันยังไม่ไม่เรียบร้อยทำเพียงผู้เดียว ก็ร่างกายสังขารก็ เริ่มจะ เฒ่าลงไปเรื่อยๆแล้วแก่เฒ่าไปเรื่อยๆนะ สังขารพลังที่มีพลังกายที่มีก็เริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงลงไป ก็ยังดีว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาก็ เหมียวๆไกลๆวัดวานี่ก็จะหมองเศร้าหมองไปเลย ครับก็ขอนำให้ทุกคนทุกท่านท่านี้นะขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมสมทบปัจจัยมาในการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ก่อนเข้าพรรษานี้นะขอขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำคำช่วยทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกการทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง เดี๋ยวค่อยรับชมในคลิปต่อไปหลังจากตัดมาถึงตรงนี้แล้วนะอันนี้ยังตัดอยู่นู้นข้างนอกนู้นอยู่ ตัดข้างนอกเข้ามา ด้านในเดี๋ยวค่อยเข้ามาเรื่อยๆก็กะว่าจะให้สะอาดที่สุด เท่าที่ทำได้เท่าที่มีงบประมาณในการ จัด ทำในครั้งนี้ครับขอขออนุโมทนาสาธุแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ